สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง One Day Trip Channel นะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอเชียงดาวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบสองแล้วนัดกันไว้เจ็ดโมง เดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะกิน ขาหมูเข้าไปกันครับไว้ลืมกระเป๋า โอ้ข้าวราดแกงก็มี อุ้ยพะแนงอยากกิน ข้าวราดนี่ของท้องถิ่นเปล่า อุ้ยของซาลาเปา เออมันโถ เนี่ยมาเพื่อสิ่งนี้เนี่ย
อ๋อพี่แมนไม่ถ่ายเหรอ
ใช้ได้ ใช้ได้ ถ้าข้างถ้ามือว่างนี่ตกโต๊ะโชว์แล้วเนี่ย
อันนั้นเฉยๆใช่ไหม
ใครผ่านมาก็แวะมากินได้นะครับ ทั้งหมดนี่หมดไปแค่สามร้อยสี่สิบบาท อร่อยครับ อร่อย เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ไปที่ร้านกาแฟ จันจันดาราเงินดาราอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เราจะไปร้านกาแฟเจียงดารากันต่อนะครับ แวะกินกาแฟกันก่อน โอเคเรามาถึงร้านกันแล้วนะครับร้านเจียงดารา บรรยากาศก็ ดูทางเข้าซะก่อน วิบากหน่อย วิบากกรรม บรรยากาศอย่างดีเลย เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะครับ เจียงดารา สม สมแล้วที่ดูรีวิวมา สั่งตรงนี้เลยเหรอครับ เอาอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเดี๋ยวใส่แก้วนี้เลยนะครับ
โอเคได้ครับผม เย็นนะครับ
ครับ จ่ายเงินเลยหรือยังไงครับ
จ่ายเลยก็ได้ครับผม
อ๋อโอเคเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับผม
ครับ มาแล้วอันนี้ของใครอ่ะ สั่งอะไรมานะ
ชาเขียวมะนาว
ชาเขียวแก้แห้ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ้ำเชียงดาวกันต่อนะครับ ดูความใหญ่โตของ ดอยหลวงเชียงดาวนะฮะ มองไม่เห็นเลยเมฆอยู่ข้างบน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับถ้ำเชียงดาวเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะฮะไปดูกันข้างในต่อ เมื่อกี้แอบหลอนตกใจ ไปถ้าตอนกลางคืนไม่ชักปลั๊กออกนี่มีเหวอกันนะเนี่ย จุดจำหน่ายบัตรคนละเท่าไหร่ ยี่สิบ เนี่ยแค่ยี่สิบบาทนี่เลี้ยงเลย
ครับไม่เลี้ยงหรอก
ไม่เอายี่สิบบาทไม่เลี้ยง
ฮะ
ฮะ
ไม่เลี้ยง
เอาไม่ได้เลี้ยง
ครับ
พอดีมีเฉย
ครับ
เลยจ่ายให้ก่อน
ครับ
โอ้โห
มียกจ่ายให้ก็หมดแล้วอ่ะ
แบตหมดอ่ะดิโอ้เย็นว่ะ เย็น ว้าว ทางขึ้นตรงโน้นต้องมีไกด์นำนะครับ ตามป้ายนี้เลย ค่าตะเกียงดวงละสองร้อยบาทต่อหนึ่งคณะไม่เกินห้าคน ดวงละสองร้อยบาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นตะเกียงนำทางนะครับ ของไกด์เข้าไปข้างใน ใครมาหลายคนก็อุดหนุนไกด์นะครับ ธุรกิจท้องถิ่น ช่วยๆกันครับ เรามาแบบ save cost นะครับ แล้วก็พยายามเดินไปถ้ามันมีแสงไฟเอาแล้วกันเดินระวังกันด้วยนะครับ มัวแต่ถือกล้องตะกี้ก็สะดุดแล้วรอบนึง ข้างในนี่เย็นมาก ไม่รู้ว่าเขาซ่อนแอร์ไว้ตรงไหน ตรงนี้ก็สุดทางแล้วนะครับ ก็มีทางไปต่อ แต่ต้องมีไกด์เหมือนเดิม เดี๋ยวแก้ข่าวเมื่อกี้นะครับ เดินได้อยู่ เดินได้หรือเปล่า มาขนาดนี้แล้วก็ได้แล้วเนาะ ไปเรื่อยๆจนสุดแสงไฟไปได้เรื่อย
มันก็เหมือนลง
ๆ ว้าว โอ้ย ตรงนี้สวย ตะการตา ไปกันต่อครับ
นางยักษ์ครับ
ไหนครับ
นี่ครับเป็นธรรมชาติ
นางยักษ์
เป็นหิน
เป็นหินธรรมชาติ
แต่แต่หน้านี่แกะมาใช่ไหมครับ
อ่าเป็นศิลปะพม่าสามร้อยหกสิบปี
อ๋อ
ที่พม่าแกะไว้
พม่าแกะไว้
ถูกหวยเพิ่นก็เอาชุดนะมาทำบุญนะข้างหลังเนี่ย
อืม
อ๋อ
นะครับเป็นถูกหวย
อ๋อ นี่เขามา มาไหว้
นอนนอนนอน
ขนลุก เราเดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะครับ อธิษฐาน ขอให้ใหญ่ ขอให้โต ขอให้ใหญ่ ขอให้โตนะครับ สาธุ อลังการมาก
มันจะอ้อมขึ้นนู่นนะ
ธาตุนอน
ใหญ่
ก็สุดแล้ว ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดฝ่าฝืนปรับ ห้าพัน บาท มืดนะครับ ต้องมีไกด์ นอน สาธุครับ สาธุ ไปกันต่อครับ
ถ้ำน่ะเปิ้นตามรอยหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มั่นเปิ้นเจอหน้าหลวงปู่มั่น
อ๋อเป็นที่เป็นอย่างนี้นะครับ
เอาแต่ก็คือแบบได้เป็นถ้ำแบบไอ้มันจำแบบนั้นเลย มันก็ทะลุกันนะคะ
เป็นอ๋อเป็นถ้ำเหมือนถ้ำทะลุ
คือเราเก็บมาเก็บ
ถ้ำงอบแต่เขาปิดไว้นะครับเข้าไม่ได้ อ๋อขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ได้ยินเสียงแป๊บๆขึ้นไปดูได้
เขาขึ้นไปดูไปเขาให้เขาขึ้นดู
โอเคครับขึ้นไปดูกัน
อ่ะหลอก หลอกกูจะสนิทเลย
ถึงแล้ว หายใจแรงหน่อย มีพระมาปฏิบัติธรรมที่นี่
ตันไหม
ตัน
ฮะ
ตัน
ตัน
ที่เขาบอกว่า ใครนะหลวงหลวงปู่ได้นะ
หลวงปู่มั่น
อ่ามาบาอะไรปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ไอ้พวกอ่อนแอ แค่นี้ก็เหนื่อย
พระเจ้าประคุณคุณบนบุญช่อง ที่หอมนี่คืออะไรมันสูงออกซิเจนมันน้อยใช่ไหม
ใช่ ตามรอยหลวงปู่มั่นเมื่อกี้คือ สถานที่ปฏิบัติธรรมของแก เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ระเบียงดาวนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปกันครับ จำไม่ได้ ดูแมปก่อน ดูทางแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเสียค่าทางเข้าก่อนนะครับ ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียม ก็ค่าธรรมเนียมเข้า คนยี่สิบแล้วก็ยานพาหนะยี่สิบนะครับมอไซค์ เข้าไปก็จะเป็นระเบียงดาว เมืองคอง เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ พาไปดูวิวกัน
เสียงดาว
โน่ สวย สวยงาม สวยมาก ออม หาวแล้ว อะไรนะเล่าขึ้นหัว
เราคือ เมื่อกี้หายแห้งแล้วพอโดนแดดเหมือนแบบเมาแดดไง
เมาแดดหรือเมาเหล้า
เมาแดด
ไม่ได้เมาค้างใช่ไหมเมาแดด
ไม่ได้เมาค้างเมาแดด
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกศรีสังวานกันต่อนะครับ สังวานหรือสังวาสนะ วาน
ครับ ถ้าเป็นสังกวาสเนี่ยจะเป็นปลานะ
แล้วสังคัง
อ๋อนั่นต้องใช้ใช้สีมา
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่น้ำตกเลยนะครับ ตอนนี้เราวาร์ปมาที่อุทยานแห่งชาติผาแดงแล้วนะครับ
สีสังวานเหรอ
น้ำตกศรีสังวาน ถึงแล้วนะครับ ใต้น้ำตก แต่ยังไม่ถึงน้ำตก ประวัติน้ำตกศรีสังวานนะครับ อ้าว รถก็ไม่เยอะแต่คนเยอะนะ
มะนาวสีใสสีใสสีใส สีใส ตาเด็กตาละอ่อน
ไม่ใช่
ฮะ
ภาพก็โอ้
ไม่ใช่เราไม่ได้เล่นด้วย
โอ้ตีเขาตีปีปิ้งแต่เจ้าอ่ะ ตอบพี่
น้ำตกศรีสังวานมีอยู่สี่ชั้น
มีอยู่สี่ชั้นครับแต่ถ้านกอ่ะ มีอยู่สามชั้น
เออโอเค เชื่อ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ บะหมี่ต้าหยงเลยครับ พับวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ร้านบะหมี่อยู่นาน
ต้าหยง
ได้เวลารีวิวซดน้ำซุปก่อน ใช้ได้ เกี๊ยว
มีถั่วไหม ไม่ใส่ถั่วนะ
ใช้ได้ อันนี้เป็นหมูอบ เด็ด ใช้ได้
อืม
ไม่ปรุงแล้ว
เผ็ดนะ เผ็ด
แต่ก็ดีนะ
แต่มันมันมันหายหวานเลยนะ
ใช่เป็นรสพริกเลยไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ ไม่ อร่อยใช้ได้ เกลี้ยง ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอรุโนไทยนะครับเดี๋ยวไปที่ ด่านกิ่วผาวอกต่อ Are you ready? Yeah! Yeah! ไปกันต่อครับแวะอีกที่สุดท้ายก่อนเดินทางกลับกันด่านผาวอก ปกติแล้วคือเข้าได้ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่มันเป็น
ปิดมาเป็นสิบปีแล้ว
ด่านชายแดนแล้วใช่ไหมครับ
นี่คือข้ามรั้วไปก็เป็น อ๋อ
อันนี้คือสุดแล้ว อืม
ถ่ายรูปไหมล่ะสุดแดนสยาม
นี่ไง เอาหัวออกนี่แล้วก็ถ่ายรูปไปนู่น
ถ่ายได้ใช่ไหมครับหน้าด่าน
ขอบคุณครับพี่ ชายแดนสุดแค่นี้นะครับ เข้าอีกแปดร้อยเมตรแต่นี่เขาไม่ให้เข้าเป็นสิบปีแล้ว โดนหลอกให้มา
แล้วข่าวข่าววอกตรงไหน
อันนี้ก็สุดทริปของเราแล้วนะครับจบแค่นี้ ละ
See you.
ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ